OnePlus เปิดตัวผลิตภัณฑ์เรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้กับ OnePlus 11 ห้าG ดีไซน์พรีเมียมสุดเรียบหรูที่มากับสโลแกน The Shape of Power เร็วแรงทรงพลัง ชิปเซ็ตใหม่ล่าสุด Snapdragon แปด Gen สอง พร้อมเทคโนโลยี ray-tracing แรมสูงสุด สิบหก จิก พิเศษด้วยนวัตกรรมใหม่ RAM-Vita Exclusive เฉพาะ OxygenOS สิบสาม มอบประสบการณ์สุดลื่นไหลกว่าเดิม ถ่ายภาพอย่างมืออาชีพ ด้วยกล้องที่พัฒนากับ Hasselblad ยกระดับสีสมจริง ภาพสวยละมุนเหมือนถ่ายจากกล้องโปร ทรงพลังด้วยการชาร์จไวระดับ High-End หนึ่งร้อย โวลต์ SuperVOOC เปิดตัวในราคาเริ่มต้นที่ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นอกจากนี้ยังเปิดตัวอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เรือธง หูฟัง OnePlus Buds Pro สอง โดยผลิตภัณฑ์เรือธงทั้งหมด เปิดจำหน่ายพร้อมกันทุกช่องทางแล้ววันนี้ และเตรียมพบกับโปรโมชั่นพิเศษในงาน Thailand Mobile Expo สองพันยี่สิบสาม ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป